สีน้ำเงินที่ไม่เคยมีมาก่อนบนโลก สวย สด ทนเป็น สิบ สิบ ปี สีนี้มีชื่อว่า Yinmn Blue เป็นสีน้ำเงินเข้มสด ให้ความรู้สึกสงบแต่น่าเกรงขามมั่นคง แล้วก็มี energy สีสดมากแถมทนมากๆ แบบนี้ต้องอันตรายแน่ๆเลย No จ้า ถ้าเทียบกับสีน้ำเงินอื่นในประวัติศาสตร์เนี่ย อันเนี้ยปลอดภัยสุดๆ โดยปกติแล้วสีน้ำเงินเมื่อก่อนก็จะได้มาจากการบดจากแร่ที่มีโลหะหนักหรือว่าสารอื่นๆ ที่อาจจะมีพิษนะครับ เช่นโคบอลต์หรือ Prussian blue เนี่ย ซึ่งแม้จะสวยแต่ก็จะจางซีดง่าย แล้วก็มีอันตรายต่อร่างกาย Yinmn Blue เนี่ยก็คือเกิดขึ้นจากห้องแลบด้วยความบังเอิญ ในปี สองพันเก้า ที่ Oregon State University นักเคมีชื่อคุณแมสเนี่ยกำลังทดลองวัสดุใหม่สำหรับอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ เขาก็เอาแมงกานีสออกไซด์เนี่ยผสมกับแร่ธาตุอื่นๆ แล้วก็อบที่อุณหภูมิสูงถึง หนึ่งพันสองร้อย องศาเซลเซียส แต่ที่ได้ออกมาก็คือเป็นสีน้ำเงินสดๆ แบบที่ไม่เคยมีอันไหนสดเท่านี้มาก่อน ความพิเศษของ Yinmn Blue เนี่ยเรียกได้ว่าเป็นสีน้ำเงินบริสุทธิ์เลยก็ว่าได้ เพราะว่าโครงสร้างของมันเนี่ยสามารถดูดซับแสงสีแดงและสีเขียว แล้วก็สะท้อนออกมาแค่สีน้ำเงินเท่านั้น ก็เลยเป็นเหตุผลว่าทำไมมันถึงเป็นสีน้ำเงินที่ชัดเจน แล้วก็เป็นน้ำเงินที่จริงใจ มนุษย์เราเนี่ยก็คือมีการตามหาสีน้ำเงินที่ perfect มาหลายพันปีแล้วนะครับ เริ่มจากนู่นสมัย Egyptian Blue วิธีการทำนี่ก็คือสูญหายไปแล้ว Ultramarine เอยที่ได้จากการบดแร่หินลาพิสลาซูลีแล้วก็มีราคาอย่างแพงเท่าทองคำ Cobalt Blue น้ำเงินสว่างแต่ว่าเป็นพิษ แล้วก็มี Prussian Blue ที่เกิดจากความบังเอิญทางเคมีเหมือนกัน แต่จะผ่านมากี่ยุคกี่สมัย Yinmn Blue น้องใหม่ กินเรียบสวย สด ทน ปลอดภัย ไม่ fade ไม่จางถึงแม้จะผ่านไป ห้า ปี สิบ ปี ปัจจุบันสีนี้ถูกใช้มากขึ้นในวงการศิลปะและก็อุตสาหกรรม เช่น สีเทียนสีอะคริลิกระดับพรีเมียมโปรโปร สีทาบ้านที่ช่วยสะท้อนแสง พูดง่ายๆก็คือเป็นอนาคตใหม่ในวงการสีเลย ทุกคนคิดว่าไงครับ สีไหนน่าคุยกันอีก